สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศส่งมอบรถไถครับ Kubota L สองพัน DT นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ มาส่งที่อำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัด อุดรธานีครับครับ ลูกค้าสั่งจองไว้นานนะครับ ก่อนที่แอดจะไปญี่ปุ่นนะครับ ก็พาชมบรรยากาศนะครับนี่ที่ฟาร์ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเอาลงกันนะครับผม สาธิตการใช้งานนะครับ L สองพัน DT นะครับ ตัวนี้สภาพเก่านอกนะครับ ลูกค้าสั่งจองจากอำเภอบ้านดุง ลองดันบ้างปะ อ่า ยังไม่เคยขับรถไถมาก่อนนะครับ คันแรก <laughs> อยู่ฟาร์มณรงค์พัฒน์ฟาร์มนะครับ บ้านโนนสิมมาอำเภอบ้านดุงครับ จังหวัดอุดรธานี ก็ ฝึกฝึกขับก่อนครับอย่างแรก